สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเดี่ยวพาแหลก รอยเลือดรอยเลือด มามาบ่บอกว่าอย่าไล่อย่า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 ห่าง โอ้หลายยายห่างครับนำ นี่ข้าวเหนียว ขี่กับหลานครับมื้อนี้ ห้ามห้าม สดเบิ้ง รอยเลือดมันต้องสดด้วยครับโกกโกกเบิ้ง อืม โอ้หน่อยๆเข้มๆเลย บ่ <laughs> อืม มีต้มมาสดพร้อมครับ สดต้มเบิ้ง อืม ดีดีพี่น้องดี ตักพี่น้องเห็นหรือเปล่านะครับพูด คำยังไง พริกกับพ่วงหวาน โอ้ดีขนาดเลยครับ เมนูวันหยุดมื้อนี้วันอาทิตย์ เสื้อสีแดง ลาบกระแดง วันอาทิตย์หยุดการหยุดงานครับ พากันเฮ็ดกินเด้อครับ ซื้อเนื้อมาซอย พอเดียวกินอยู่เรื่อย ก็สิแซ่บตัวเนาะ โทษคำยังไง อืม วันอาทิตย์ แมงวันก็บ่หยุดเด้อครับพี่น้อง หลายแห่ง เบาหำ ทุกพ่วงหวาน
บ่เผ็ดโพด
คลิปหน้าว่าจะออกกล้องน้ำครับ เบาหำ คนรูปรอครับ ผู้สาวอ้วนมี อืม ดื่มสดตบ อืม ทดเอาครับทดเอา ว่า เบิ่งบ่าวเดียวแล้วอยากนำครับเพิ่นก็ซื้อเนื้อมา สู่กินมื้อนี้ ก็เลยจัดให้เพิ่นซะ FC ครับลูกหลานแถวบ้านนี่ล่ะ ดีขนาดเลย คักอีหลี กินยามใดก็คัก ตับหวานพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวเดียวมีมือกล้องแสนสวยเลยครับถ่ายให้ คือน้ำลายกึกๆเป็นตาแซ่บเตี้ย <laughs> จัดเด้อพี่น้องเลยเมนู กินยามใดก็ดีครับ เอาเบิดครับ อืม เบาหำเพิ่นเศร้าหรอ เหลือแต่เบาเดียว เบาเดียวกับที่น้ำหมดแล้ว อืม เบิดแล้วพี่น้องไอ้บ้าน ถึงอะไรไข่หน่อยพี่น้องเลย เบิดแล้วครับเมนู ร้อยเลือด มื้อนี้ บ่าวเดียวกินกับ FC กับหลาน คลิปนี้ บ่าวเดียวกับฝากพี่ฝากน้องนี่นะครับเด้อ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ